ให้ทุกคนครับทำการ Copy ตั้งแต่หลัง d backslash นะครับ ยาวไปจนถึงก่อน backslash edit แบบนี้ครับ แล้วก็ให้เราเอาข้อมูลนะครับมาวางแทนคำว่า sheet ไอ ดี ได้เลยครับ ต่อไปครับเราต้องไปเอา channel access token มาก่อนนะครับ โดยวิธีการเอา channel access token นะครับ เราจำเป็นที่ต้องไปสมัคร Line OA ซะก่อนนั่นเองครับ ให้ทุกคนมาที่ developer dot line dot biz นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินนะครับ ใครล็อกอินแล้วก็กดมาที่ปุ่ม console ได้เลยครับ ก็ให้เราทำการสร้าง provider นะครับ provider ก็เหมือนกับโฟลเดอร์ของเรานั่นเองครับ เราก็ตั้งชื่อได้เลย สมมุติผมตั้งมาแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็กด create new channel นะครับ แล้วก็เลือกที่ messaging เอ พี ไอ ระบบจะให้เราสร้าง Line OA นะครับ ก็กดเพื่อสร้าง Line OA ได้เลยครับ ให้เราใส่ข้อมูลบัญชี Line OA ของเรานะครับ ว่าจะให้ชื่ออะไรครับ หลังจากใส่ข้อมูลเรียบร้อยก็กดตกลงครับ กดเสร็จสิ้นได้เลย แล้วก็กดไปยัง Line OA ครับ เข้ามาที่หน้า Line OA นะครับ ให้เราเลือกไปที่เมนูแชทตรงนี้ครับ ให้เราทำการปิด greeting message ตรงนี้ครับ แล้วก็ปิด auto response message ตรงนี้ด้วย ให้กดที่ messaging เอ พี ไอ ตรงนี้ครับ แล้วก็กด enable messaging เอ พี ไอ ได้เลย แล้วก็ทำการเลือก provider ที่เราทำการสร้างเมื่อกี้ไปครับ กด agree ครับ หลังจากนั้นครับให้เรากลับมาที่เว็บ Line Developer นะครับ หลังจากที่คลิกที่ provider เนี่ย เราจะเห็นตัว Line OA ตัวใหม่ของเราเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้คลิกที่แท็บ messaging เอ พี ไอ ได้เลย แล้วลงมาข้างล่างสุดครับ ตรงนี้ให้เรากด issue นะครับ และนี่แหละครับก็คือ channel access token ของเราครับ ให้ทำการ copy มาแทนคำว่า channel access token ตรงนี้ไปได้เลยครับ และสุดท้ายครับเราจำเป็นที่ต้องรู้ครับว่า Line OA ของเราเนี่ยจะส่งข้อมูลไปให้ใครนะครับ และการที่จะส่งไปให้เขาได้เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องมี ไอ ดี ของเขาก่อน ไม่ว่าเราจะส่งไปให้คนไหนก็ตาม หรือจะส่งเข้ากลุ่มไหนก็ตามครับ ซึ่งวิธีการที่เราจะได้ ไอ ดี มานะครับ ให้เราไปที่เว็บที่ชื่อ website hook หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราทำการกดที่ your unique ยู อาร์ แอล ตรงนี้ครับ กด copy ครับ แล้วก็กลับไปที่หน้า Line Developer นะครับ กด edit ที่ webhook ยู อาร์ แอล ตรงนี้ครับ แล้วก็ ยู อาร์ แอล เมื่อกี้มาวาง แล้วก็กดอัปเดตได้เลยครับ หลังจากนั้นครับ ให้กด use webhook ตรงนี้ครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เปิด Line น้องแจ้งเตือนของเราเมื่อกี้ที่สร้างครับทำการทักอะไรเข้าไปก็ได้ครับ จะสังเกตเห็นครับว่าเราจะได้ข้อความเพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็ให้เราทำการ copy ตรงนี้เลยครับ หลังจากคำว่า user ไอ ดี นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าสคริปต์ของเรา ก็เอาวางตรงนี้ได้เลยครับ แล้วเราจะมาลองส่งแจ้งเตือนดูนะครับ ให้ทำการเลือกฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยเป็น send alert และทำการกดเรียกใช้ โดยการกดเรียกใช้ครั้งแรกนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องให้สิทธิ์ก่อน ก็กดที่ตรวจสอบสิทธิ์ครับ แล้วก็เลือกบัญชีของเราได้เลย ตรงนี้ให้กดขั้นสูง แล้วก็ไปที่สคริปต์ครับ แล้วก็ตรงนี้เลือกทั้งหมดครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อ ตอนนี้สคริปต์ของเราก็ส่งแจ้งเตือนมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรที่เกินกำหนดบ้างนะครับ เอ๊ะ แต่แบบนี้เราต้องรันเองทุกวันเลยแหละครับ จริง ๆ แล้วไม่ต้องนะครับ เราสามารถทำการสร้าง trigger ได้ ให้ทุกคนกดที่ trigger ตรงนี้ครับ ที่ล่างขวาครับ ให้เรากดเพิ่ม trigger ได้เลยครับ เราจะเลือกฟังก์ชันเป็น send alert นะครับ แล้วแหล่งที่มาของกิจกรรมตรงนี้จะให้เลือกตามเวลาครับ และตรงนี้ครับเราจะเลือกเครื่องมือจับเวลาเป็นวันนะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกช่วงเวลาได้เลยว่าในแต่ละวันเนี่ยอยากจะให้ระบบเนี่ยส่งข้อความถึงเราตอนไหนนะครับ แค่นี้ครับระบบก็จะแจ้งเตือนข้อความให้กับเราทุกวันนั่นเองครับ